สวัสดีครับก็วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องนะครับ เปิดกล่องเลย กล่องคิดที่โบนะครับไม่ว่ากล่อง GI หรือ GL อะแม่ง จะได้อะไรดีเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ได้อะไรดีเนี่ย ไม่สนนะ แล้วนับ 1 2 3เอ้ยกำ เจ็บฟันใช้ทิ้งเลยใช้ทิ้ง ใช้ทิ้งเลยครับ ต่อไป อันหนึ่งเอ้ยใช้ไม่ได้วะ หนึ่งต้อง ใช้เล่น <laughs> ถ้ากดไปถึงไหนเนี่ยโอ้ยจะใช้นานมากเลย กล่องยากจริงเลย อยากได้ ของในเทพอะ สาธุ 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 เปิดแล้วนะ จะได้อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เปิดแล้วนะ ไม่รู้จะได้อะไรเนี่ยครับ ดูไว้ ไม่ได้อะไรได้ของกากๆก็ปล่อยมันครับ เอานะ นับถอยหลัง 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0โจดระเบิดโอ้ย เอ้ย เฮ้ยในที่สุดก็ได้คิดนะครับ สุดท้ายก็ไม่ได้ตังค์ ได้คิดแล้วได้คิดได้คิดเอ้ยได้คิด ได้คิดแล้วได้คิดได้คิด ได้คิดไว้ เฮ้ยเอาไม่แค้นเนี่ย ประกาศไปไหนมั้ยเนี่ยประกาศหายไปไหนเนี่ย ประกาศหายไปไหนเนี่ย ไอ้คิดแล้วเย่ ก็เรียกว่าคิดGIS นะครับ14 วัน ค่อยใช้เราเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่าจะเปิด โอเค เดี๋ยวจะเปิด part เดี๋ยวเปิดกล่องใหม่ part หน้านะครับ bye bye เฮ้ยปิด